แค่คนแก่ผมยังปล้นไม่ได้ เพราะอย่างนั้นแหละกูต้องพามึงมาฝึก อันดับแรกต้องทำการบริหารเส้นเอ็นที่ข้อพับและกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้แข็งแรงก่อน ก่อนที่จะไปกระชากกระเป๋าอีแก่ควายนี่น่าคุ้นๆว่ะเฮ้ยทำให้ครบ5-6 เซตนะน้องชาย การตัดแม่กุญแจเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและซับซ้อนที่สุด เราต้องฝึกเอาไว้นะน้องชาย และนี่ก็คือการยกถุงเงิน ซึ่งในหน้างานจริงอาจจะมีตังเหรียญอยู่ในนั้นมากมายเลยก็ได้ บอกเลยว่าความสำคัญของงานปล้นนั่นก็คือความเงียบของเรานั่นเอง งานของเราจะสูญเปล่าทันทีถ้าหากว่าเหยื่อรู้ตัว ย่ำเท้าเพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อไฟส่องมาแล้วก้มทันที ขั้นตอนนี้คือวิธีการหลบตำรวจเพราะแสงไฟที่คุณตำรวจเขาใช้นั้นมันมีความเข้มและทำให้เราแสบตาได้มาก อาจจะทำให้เราตามัวได้ นั่นแหละ เก่งมาก ดีมากน้องชาย ทุกท่าที่นายฝึกมาได้ใช้จริง ๆ แน่นอน อย่าลืมนะเวลาฝึกต้องทำปากจูด้วยล่ะ เวลาเหยื่อเห็นเราเขาจะได้ขำ การกระชากกระเป๋าคนแก่นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน เพราะคนแก่เขาก็อาจจะฝึกออกกำลังกายมา ซึ่งอาจจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากกว่าเรา
เฮ้อ
อ่ะนั่นแหละดีมาก
พวกปัญญาอ่อน
นั่นแหละเอ้ยเอ้ยสู้กูเลยอีแก
ไอ้ควายเอ้ย มึงแย่งกูไม่ได้หรอก
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยพวกมึงอะ
การตัดเหล็กมันมีหลายรูปแบบนะจำไว้
ได้เลยครับพี่ชาย
ระวังระวังหน่อยล่ะ เดี๋ยวด้ามกรรไกรจะตีไข่มึงแตก ลำดับต่อไปคือท่าการขนส่งเงิน เพื่อความรวดเร็วและจะได้หลบหนีได้ทัน ซึ่งท่านี้เอวและกระดูกสันหลังต้องดี ลูกชายกำลังฝึกอยู่เหรอ ตั้งใจนะลูกพ่อ ทำไมมันหนักขนาดนี้วะ นี่มึงเชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เวรเอ้ย จะพักเหนื่อยแป๊บเดียวของกูไปซะละ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราทำการปล้นเสร็จเราก็ทำการหอบสิ่งของมีค่าหนีออกไปแล้วไปเก็บไว้ไม่ก็เอาไปขายซะ มองเหี้ยอะไร มึงยังต้องฝึกอีกเยอะไอ้หนุ่ม แค่นี้มันก็จอกว่ะ ไม่ได้เรื่อง ฝึกเอาไว้ตัดขึ้นจักรยานแล้วปั่นหนี ลงมา ตัด ขึ้นจักรยานแล้วปั่นหนี นี่คือขั้นตอนการตัดแม่กุญแจและขึ้นจักรยานปั่นหนี เมื่อในบ้านมีหมาดุเราต้องรีบหนีให้ทันนะครับท่านผู้เจริญ นี่คือวิธีการส่งถุงเงินที่รวดเร็วอีกหนึ่งวิธี เป็นการฝึกลับและความแม่นยำในระยะไกล กูชอบพวกมึงจริงๆ เอาละขั้นตอนสุดท้ายเตรียมอุปกรณ์ นี่คือหน้าต่างจำลองของเรา ต่อไปจะเป็นการฝึกลอดเข้าหน้าต่างกัน โอเค นั่นแหละดีมากน้องชาย นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในเมื่อประตูบ้านเข้าไม่ได้ เราก็ต้องเข้าทางหน้าต่าง โอเค สวยงามมากทำได้ดี สวยสวย
กูต้องรีบกลับบ้านไปล็อกหน้าต่างแล้ว
ดีนะบ้านกูไม่มีหน้าต่าง